อ่าล่าสุดเซ็น
ค่ะ
เซ็นสัญญาช่องสาม
สังกัดเอ้ยเซ็นสัญญาเข้าช่องสามแล้ว
ช่องสาม แล้วค่ะ ก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของช่อง สาม แล้ว ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะคะ
เซ็นไปกี่ปีคะลูก
ซึ่งไป
อุ๊ย ขอขออุบไว้ก่อน
บอกได้ไหม
<chuckles> ถ้าไม่ได้ตัดสินใจไปแล้วอแมนด้า
<laughs> ขออุบไว้ ตั้งแต่พอได้มาเล่นละครนะคะ ตั้งแต่เรื่องมาตาลดาแล้วอะค่ะ ผู้ใหญ่ทางช่อง สาม คือน่ารักมาก แล้วก็เอ็นดูด้า ให้โอ มอบโอกาสแบบบทใหญ่ ๆ บทที่ท้าทายให้ด้า แล้วด้าคิดว่า ในเมื่อเราเล่นมาหลายเรื่องขนาดนี้แล้วอะ ก็อยากจะมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะ
อืม อืม
เป็นเป็นยังไงบ้างคะจากนางงามสู่นักแสดงตอนนี้ต้อง
ชอบ ชอบมาก ๆ เลยค่ะ ตอนเป็นนางงามอะเราจะ represent ตัวเอง ใช่ไหมคะแต่ว่าพอเป็นนักแสดงเราก็ต้องสวมบทบาทเป็นอีกคาแรกเตอร์หนึ่ง
อ่าฮะ
ซึ่งเรามองว่ามัน มันเหมือนเป็นการท้าทายตัวเอง แล้วก็ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองไปด้วยค่ะ แล้วก็ชอบ ชอบไปกองถ่ายอะ เหมือนไปหาเพื่อนเลยค่ะก็เลยชอบที่นั่น
ได้ได้มีโอกาสอ่าน feedback จากแฟนๆไหมฮะว่าหลังจากมาเป็นนักแสดงแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่า positive นะคะ positive เลย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อย ๆ ค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็คือจะมุ่งงานแสดงแบบเป็นหลักแล้วเลย
อืม
น่าจะเป็นหลักเลยค่ะ ไหน ๆ ก็มาอยู่เป็นกับช่อง สาม แล้ว
ตอนนี้มีกี่เรื่องอะฮะ
ตอนนี้กำลังถ่ายทำเว้าวันรักอยู่เรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งรอเปิดกล้อง ก็คือยี่หวาดาตังค่ะ
ยาวๆเลย
ยาว ๆ เลยค่ะ
นางเอกบทนางเอกอะค่ะแบบจริงๆเราซีเรียสไหมว่าแบบ
จะต้องเป็นนางเอก
จะต้องยังไงนางเอกหรือนางร้ายหรือให้น้ำหนักยังไงบ้าง
เอาจริง ๆ ไม่ ไม่ซีเรียสเลย แค่ให้โอกาสก็ ก็ดีใจแล้วค่ะ อืม ก็
ดูจากอะไรส่วนมากแบบบทหรือความท้าทายหรือแบบอะไร
ชอบ ชอบความท้าทายนะคะ เพราะว่าตอนที่เล่น เอ่อ ลมเล่นไฟอะ เป็นบทที่ท้าทายมาก ๆ มาก ๆ แล้วก็เอาจริง ๆ ไม่คิดว่าผู้ใหญ่จะมอบโอกาสอันนี้ให้สำหรับแบบ แบบ แบบมือใหม่เลยนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ สอง แต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ เออ ไม่ว่าบทจะเป็นยังไงก็อยาก
ตอนนี้ก็เท่ากับ
อยากเล่น
เท่ากับสี่สี่เรื่องไหมรวมมาตาลดา
ใช่ค่ะ
สี่เรื่องนี้มีเรื่องไหนที่เราแบบเออเป็นนางเอกเต็มตัวเป็นนางเอกเลยอะไรเงี้ยมีไหมคะ
สี่เรื่อง ก็มีเว้าวันรัก แล้วก็ยี่หวาดาตังด้วยค่ะอืมสอง
อ๋อปังมาก
เรื่อง ใช
และอัน่นี้สัญญากับทางทางนางงามก็คือหมดแล้วใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่หมดแล้ว
เรียบ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมดเรียบร้อยแล้ว ก็
ก็ถือว่า
สาม ปีใช่
ด้วยดี
ใช่ ด้วย ค่ะ จบด้วยเป็น ก็ยังเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แล้วก็เอาจริงตอน ตอนหมดก็เข้าไปหาแม่ปุ้ยด้วย ก็ไปขอบคุณที่ ที่มอบโอกาสหลาย ๆ อย่างให้ด้าเนาะอืม
แต่งานนางงามต่างๆเราก็ยังไปร่วมอยู่
แน่นอนค่ะ เราก็เป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ เนาะ ไม่ว่าจะมี
เกิดมาจาก
ใช่ ไม่ว่าจะมีงานอะไรก็บอกแม่ปุ้ยอยู่แล้วว่าเรียกด้าได้เสมอ ค่ะ
วางเป้าหมาย
อ่ะเนี่ย
วางเป้าหมายยังไงบ้างในบทบาทนักแสดงหลังจากนี้
ก็อยากจะทำทุกคาแรกเตอร์ให้ดีที่สุด ทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมีอะไรพัฒนาต่อไปจากนั้น
สูงสุดของด้านนักแสดงคือแบบรางวัลไหมหรือว่า
ถ้าได้ก็ดีนะ เออ มันไม่ ไม่ ทุกคนอยากได้หมดแหละค่ะ แต่ว่ามันต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อย ๆ อะอืม
เรามีแบบแอบไปเรียนไปซุ่มไปฝึกไปอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างไหม
ตลอดค่ะ ตลอด โดยเฉพาะตอนเล่นของเรื่องลมเล่นไฟ เพราะมันเป็นบทที่ท้าทายมาก จำได้ว่าแบบเรียนเยอะ เรียนหนักมาก ๆ เลย เพื่อที่จะ เราต้องไป เนาะ เล่นคู่กับพี่เชอรี่กับพี่อาเล็กอะ เราก็ต้องแบบพัฒนาฝีมืออยู่เรื่อย ๆ
ระหว่างตอนไปฝึกเป็นนางงามกับฝึกเป็นนักแสดงอันไหนหนักกว่ากัน
อันไหนหนักกว่ากันเหรอคะ มันหนักคนละแบบอะ
อืม
เป็นนางงามมัน มันมีหลาย พาร์ต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดิน การฟิตหุ่น
อืม
การตอบคำถาม ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะมีความกดดันมากกว่าเวลาเราไปประกวดที่เมืองนอก แต่ว่าใน พาร์ต ของนักแสดงเนี่ยมันต้อง มันจะไปหนักอยู่ที่อารมณ์ข้างในมากกว่า อืม แล้วก็ทำความเข้าใจตัวละคร
ทำไม ทำไมด้าถึงเลือกที่จะไปเป็นนักแสดง เพราะว่าอย่างคนอื่นตอนนี้ก็อาจจะเป็นอยากเป็น Influencer หรือว่าเป็นอะไรที่มันสามารถจะใช้เวลาได้น้อย แล้วก็เหมือนเห็นผลเยอะกว่า เรากลับเลือก
ตอน เอาจริง
ยาก
ตอนที่ได้เล่นเรื่องมาตาลดาอะค่ะ มันทำให้ด้ารู้สึกว่าเราชอบทำงาน พาร์ต ตรงเนี้ย
อืม
อืม เป็น Influencer ก็สนุก ก็ยังสามารถเป็นได้ด้วยเหมือนกัน ควบคู่กับเป็น กับการเป็นนักแสดงได้ด้วย แต่ว่าพอมา ได้มาเป็นนักแสดงจริง ๆ อะ เรารู้สึกว่าเราสนุก เราชอบ มันเหมือนมันได้ท้าทาย มันได้แบบเค้นอารมณ์เราข้างในออกมาอะค่ะ
เหมือนจุดจุดเริ่ม
ตอน
ปประกายใช่ไฟตอนนี้เยอะมากค่ะ
ต้นมันเออเออ
เออ <laughs>
ตอนตอนนี้ลืมความเป็นนางงามไปหรือยังฮะ
ไม่ลืมหรอก มันก็ มัน มัน มันก็มีอยู่แล้วค่ะ มันจิตใต้สำนึกอะ ได้เห็น
อ่า
ได้เห็นซีนลงรถไหมคะ
อ่าอ่านั่นน่ะสิ
สะบัด
ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจด้วยนะ
ฟูเทิร์นไปเลยใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจ
เป็นมีมอยู่นะ
แล้วเขาเอามาประกบคู่กับตอนที่ไปประกวดเมืองนอกอะ แล้วมันเป๊ะมากเลย
เออ
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะอยู่ในสายเลือด
สายเลือด
แล้วเรื่องหลังๆมันจะใช้จริตนางงามมามาในละครได้เห็นกันอีกไหม
เออ แล้วแต่บทมากกว่าค่ะ ถ้าบทมันให้มันส่งก็อาจจะมีบ้าง แต่ถ้า
อ่า
ถ้าไม่ก็คง ไม่ <chuckles> เดี๋ยวจะตลก <chuckles>
อ่า แต่ถึงไม่ถึงขั้นว่าเราอาจจะติดบุคลิกของความการเป็นนางงามแล้วมาอยู่ในละครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ไม่คุณแม่ หนูก็เป็น
ละครนะ
ผู้หญิงทั่วไปอยู่ที่บ้านนอนบนโซฟาก็ไม่ได้นั่งหลังตรงหรอก เราก็ เออ เราก็ทั่วไป เราก็เดินแบบ
อ่ะอยู่บ้านทำไง
เออ
อ่ะนางอยู่บนเวทีเออ
เราก็แบบเออ ขึ้นเวทีเราก็ เออ เฉิดฉาย
เออ
เราก็เชิด อืม <chuckles>
โอเคไหม
แค่นั้นเองค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะแม่ด้า
ขอบคุณค่ะ
เอาเล็กมาบ้าง
ตรง